คืนนี้เราจะพาไปดูสะพานลอยเปลี่ยวกันครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมเอาจุดที่ประชาชนร้องเรียนหรือว่าทีมงานของเราเคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง
ใช่
พอใกล้ๆอ่ะเราเห็นว่าเขาว่าเปิดหนังโป๊
บนสะพานเลยเหรอ เฮ้ยเนี่ยเหรอ
เร็วมากใช่ค่ะ
โอ้ยผีสิงชิบหายเลยอะ
อันเนี้ยมันห่างกันนิดเดียวนะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วมีป้ายรถเมล์เหมือนกันแต่มันดูมืดมืดอะ
นี่พาคุณมาล่าท้าผีอะไรปะเนี่ย ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
MS Money Speed สินเชื่อวงเงินด่วนถูกกฎหมาย ปลดล็อกวงเงินเต็มด้วยสินเชื่อ MS Money Speed
ดึกดึกดื่นดื่นมาทำอะไรกัน ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
คืนนี้เราจะพาไปดูสะพานลอยเปลี่ยวกันครับ
สะพานลอยเปลี่ยว
เราไม่ได้มีโอกาสมา survey ตอนกลางคืนเลย
นี่กี่โมงอะบอกคุณดูดิ 1:15 น.
ใช่
วันนี้เราจะออกสำรวจอะไรนะ
ยามค่ำคืนก็คือสะพานลอยที่มันเปลี่ยว
สะพานลอยเปลี่ยว ซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมเอาจุดที่ประชาชนร้องเรียนหรือว่าทีมงานของเราเคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง
ใช่
คัดมาให้แล้ว3ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่พาราเดียมประตูน้ำที่แรกเนี่ยที่มีเหตุการณ์ความแบบสะพานลอยมันเปลี่ยวน่ากลัวเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเพชรบุรี 35เนี่ยออกไปเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเจอเลยเมื่อปี 2020อ่ะเขาพาอาสาสมัครอ่ะมาทำความสะอาดเก็บขยะบนสะพานลอยให้แต่ชาวบ้านก็บอกว่าแต่จะดีกว่านี้นะถ้ามาติดไฟหน่อย
อืม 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 สะพานลอยอะไรถึงขนาดต้องเอาอาสาสมัครมาเก็บ
ใช่มันทิ้งอะไรกันหรือว่าทำไมถึงทิ้งขยะบนสะพานลอยเยอะขนาดนั้นต้องมี
สะพานลอยหรือซอยเปี่ยวหรืออะไรวะงั้นก็ทุบทิ้งไหม
ไม่ต้องข้าม
เออถ้ามันลำบากขนาดนั้นเนาะ
แต่ตรงนี้รถวิ่งเยอะไงก็ควรจะต้องมี
หรอ เปี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอเอาไหนไปดูซิไป
ต้องไปดู
อยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะงั้นพร้อมแล้วไปดูกัน
ไป นี่เลยปะเนี่ย
เพชรบุรี 35เร็วมากใช่ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยเหรอ โอ้ยผีสิงชิบหายเลยอะ
อันเนี้ยมันห่างกันนิดเดียวนะแล้วมีป้ายรถเมล์เหมือนกันแต่มันดูมืดมืดอ่ะ
อะไรวะเนี่ย น่ากลัวน่ากลัวแค่ดูลุกตรงนี้เนี่ยถ่าย
ใช่บรรยากาศมันดูน่ากลัว
มันคือเป็นห้างเก่าเหรอหรืออะไรเวลโก้
เหมือน
มันคือสะพานเวลโก้ป่ะมันเมื่อก่อนมันเป็นห้างเว้ย
อะไร อ๋อเหรอ
เอองั้นเดี๋ยวเราจอดก่อนแล้วกันเดี๋ยวลงไปสำรวจเลย
ไปดูกัน
ลงไปดูดิป่ะ
โอ้ยแต่มันน่ากลัวเนาะ
ผีสิงมากอะ
เปี่ยวเชีย
ก็ ข้อมูลถูกต้องมาแล้ว สรุปมันคือสะพานเข้าห้างจริงด้วย แต่เป็นห้างเมโทรกูเนี่ยจำชื่อไม่ได้เมโทรเวลโก้คล้ายๆกันไหม
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
ใช่ไหม เมโทรประตูน้ำมึงเนียนเลยมึง pan กล้องอย่างนี้นะเจน pan ว้า
จริง
นี่พากูมาล่าท้าผีอะไรปะเนี่ยแต่ก็มีคนข้ามตลอดนะเอาไปขึ้นไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
เฮ้ยเขาก็มีไฟนี่
เขามีแต่ว่ามันมีตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงนู้นไงมีแค่หัวกับท้าย
เอ้ยเมื่อกี้มองจากข้างล่างดูเหมือนไม่มีไฟว่ะ
อ่ะลองปิดไฟดูลองปิดไฟจากกล้องเราดู
อ่ะปิดไฟดู เราปิดไฟหน้ากล้องน่ะ
อ่ะ
โอเคก็ถือว่าไม่ได้มืดตึ๊บเพราะมันมีไฟหัวท้าย
แต่ถ้าข้ามคนเดียวหนูก็ไม่กล้านะ
มองจากข้างล่างอ่ะคิดว่ามันอุ้ย รูอะไรอ่ะก็น่าจะเคยมีนั่นเปล่ามีเหตุปะทะมีอะไรอย่างเงี้ยเปล่าอาจจะมีชุมนุมมีปะทะมีอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
เฮ้ย แล้วเขาขึ้นไป paint ยังไงอ่ะเนี่ยเหมือนมัน paint จากด้านนอกปะ
ไม่จากข้างในสิ
ข้างในเหรอคือถ้ามีตรงกลางเพิ่มอีกสัก
สักอีกทั้งดวง ก็จบแล้ว
หนึ่งหรือสองอ่ะจะดีเลย
ตรงที่มองขึ้นมาจากข้างล่างนี่ดูน่ากลัวมาก
ใช่เมื่อกี้ข้างล่างน่ากลัว
ข้างบนโอเคหน่อยนะมันดูล้างไม่หมดเลยไงมันเลยดูน่ากลัวถ้าคอนโดนี้เสร็จหรืออะไรสร้างเสร็จก็อาจจะดีขึ้นนะ
ที่ อาจจะดีขึ้นคอนโดอาจจะติดไฟเพิ่มเพื่อคนที่แบบอยู่คอนโดเขา
ใช่คอนโดมาทำให้ โอเคนี่จุดแรก
จุดแรก
ไปเดี๋ยวเราไปจุด2โอเคนี่คือที่แรกก็ถือว่าเท่าที่เรา survey มาก็เป็นเหมือนเลเวล1ระดับ1ความน่ากลัวก็1กะโหลก
แต่ถ้าดูจากข้างนอกอ่ะมันดูเป็นแอ่งความมืดเหมือนกันนะเพราะข้างหลังเราสว่างแล้วพอเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็สว่าง
ดูข้างนอกน่ากลัวมากน่ากลัวมาก เอาเป็นว่าเป็น location หนังผีได้เลย
อ่ะ
ได้เลย
จริง
ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยทีม art
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือไอ้ตรงที่เห็นถ้าขึ้นไปแล้วแล้วเขากั้นเห็นที่กั้นอยู่ซ้ายมือเนี่ยอย่าคิดพิเรนที่จะปีนไปดู
มันเป็นทางเชื่อมกาวมันปิดไปแล้ว
เพราะสะพานเขาตัดไปแล้วตกได้นะตายเด้อ
ใช่ ใช่ นี่เราจะไปไหนต่อจุดที่2
เราจะไปจุดที่สองเดี๋ยวเราไปรัชดา
อ้าวจ้ะ
ไปรัชดาก่อน
รัชดาเฮ้ยมันพลุกพล่านทั้งเส้นมันจะเปี่ยวได้ไง
อันเนี้ยมันเป็นจุดที่พี่โปรดิวเซอร์รายการเราอะโดน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปถึงที่เดี๋ยวให้เขามาเล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นจุดที่เขาแบบประสบพบเจอด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองเลยฮะ
ใช่
กี่โมง
ประมาณเที่ยงคืนตีสอง
โอ้เดี๋ยวก็ดึกแล้ว
ซึ่งก็สงสัยว่าเขาไปทำอะไร
กลับบ้านละมั้งก็คือส่งงานหนักแหละ
<laughs> อ๋อ ทรงงานหนักเหรอ
ส่งงานหนักทำเนี่ยอยู่ที่กู๊ดเดย์เนี่ย
<laughs> อ๋อ เอา goodday ด้วย
ตอนนั้นเข้ากู๊ดเดย์ยังอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอนนั้นยัง
อ๋อเหรอ
อยู่ที่อื่น
แต่โดนอะไรนี่ยังไม่บอกใช่ไหมแต่ว่า
เดี๋ยวให้เขาเล่า
ก็คืออกสั่นขวัญแขวนป่ะ
มีสั่นคือถ้าเป็นหนูโดนแบบเขาคือ
เอาจริงๆมี2อย่างให้ลุ้นไม่มีอะไรมากก็คือโชว์
กรี๊ดอ่ะ
กับปล้นอ่ะ
อ่า
มี2อย่าง
แล้วพี่เหมือนเคยมีประสบการณ์แบบการขึ้นสะพานลอยตอนกลางคืนบ้างไหม
เคยก็ขึ้นไม่เห็นมีอะไรแต่จำได้ว่าเคยมีเหตุแบบค่อนข้างระทึกอ่ะ
อืมอืม
เส้นรัชดาเหมือนกัน
อ่า
คือตอนนั้นเราเดินกลับบ้านเว้ยเดินจากสถานีรถไฟใต้ดินแยกรัชดาลาดพร้าวอ่ะ
อ่าค่ะ
แล้วเราเดินไปเสือใหญ่ก็เดินฟุตบาทไม่มีอะไรแต่มันมืดตอนนั้นน่ะอกหักด้วยก็ฟัง
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
เพลงเศร้าเพลงเศร้าแล้วเราก็เดิน
เพลงเศร้า กำลังอินเลยดิ
act เดินเล่น MV
เดินแอค เออเออ
เดินแบบ act ก็ผ่านหน้าศาลหน้าอะไรแล้วก็ไปจำได้ว่าไปอยู่ไอ้ตรงแถวแถวร้านขายหินอ่อนอะไรแล้วไปปลายจะเสือใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
มาจากไหนไม่รู้เลยครับมืดมืดเลยครับ งับเข้าน่องกูเนี่ย
ฮะ
งับกับ หมา ไอ้คุณกำลังเดินอกหักอยู่ไอ้ฮิปหายเดินมางับแป๊บกูดีนะใส่ยีนหนา เข้าตรงน่องกูเนี่ย เงยหายเศร้าเลยคือ MV กูหยุดไปแวบนึงเลยอ่ะ
หักมุม
เข้าใจว่าคนกำลังอกหักกูต้องการเวลาส่วนตัวเล่น MV ก็งับกูไม่รู้เวลาเลยจำได้อย่างเดียวรัชดากูเนี่ย
ความทรงจำเดียว หนูเคยมีประสบการณ์แบบตอนเด็กเลยแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสะพานลอยเหมือนแบบว่าเราจะไปซื้อขนมร้านขายของชำอะไรอย่างเงี้ยคือไปแล้วก็เจอมีผู้ชายจอดมอไซค์แล้วเขาก็นั่งค่อมอยู่บนมอไซค์น่ะแล้วมือเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่
มืออยู่ที่เป้า
ใช่คือเราเด็กอะเราไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรเราก็เดินผ่านไปพอซื้อขนมเสร็จเดินกลับมาเขาก็ยังจอดอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้แม่งหันมามองแล้วยิ้มให้
เหรอ
พอมันยิ้มแล้วมือมันสั่นพอมันยิ้มให้ปุ๊บอะแล้วเราเห็นมือสั่นเราก็ก้มลงมาพอเราก้มมาคือมัน
ซอยอยู่เหรอยิกยิกอยู่เหรอยิกยิกยิกอยู่เหรอ
เออมันน่ากลัวตรงมันยิ้มให้อะแล้วเราแบบเด็กแบบ
โอ้ยเราเจ อโรคจิตเนี่ย
6-7 ขวบอะคือจังหวะนั้นคือรู้ว่าแบบมัน
แปลกละ
แปลกอะพอเห็นมันอย่างนั้นปุ๊บวิ่งเข้าบ้านเลยอะแล้วก็แบบบอกแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกพ่อกับแม่ว่าแบบเออเห็นวันนี้พ่อจะไปกระทืบด้วย
เหรอ
<laughs> เออแต่ว่ามันไปแล้วคือแบบไม่เข้าแค่ไม่เข้าใจว่า
ผู้หญิงมักจะเจออย่างนี้นะ
มึงทำแบบนี้กับเด็กอะ โอเคอันนี้เราอยู่เส้นรัชดาแล้วแต่ตรงนี้ยังโอเคนะอันนี้คือซอย
รัชดามันเป็นช่วงๆเดี๋ยวมันก็จะมีช่วงมืด
บางช่วงที่มันก็มืดเลยใช่ไหม
มันก็มืดเหมือนกัน
อ่ะอันนี้หน้ารัชดาซอย3อันนี้ยังโอเคเพราะว่ามันอยู่น่าจะติดห้างด้วยอันเนี้ยพอเป็นสะพานเอกชนเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกกับคนที่ขึ้นลงที่ต้องใช้งานสะพานเขา
นี่เราเริ่มพ้นจากโซนคึกคักของรัชดาแล้วมันจะเข้า ช่วงกลางแล้วเดี๋ยวจะสุทธิสารอะไรพวกนี้
จะมาถึงโซน กูกูแล้ว
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมสะพานนี้ใช่ไหม
อ๋ อ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานลอยเปี่ยวอันที่2หน้ารัชดาซอย7ครับมันมีความเหมือนกันคือมันเป็นอย่างเงี้ย
กระเบื้อง
กระเบื้องเหมือนอันนู้นเลย
สะพานโบราณเนี่ย
อ๋อสะพานโบราณคือมันทรงนี้ใช่ไหมคะ
มันจะกรุกระเบื้องกรุอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเอาจริงมันบรรยากาศมันรอบข้างมันดูไม่ได้เปี่ยวเลยนะ
จริงตรงนี้สว่างกว่าตรงเพชรบุรีเยอะเลยมันมีเนี่ยตึกรามบ้านช่อง
เพชรบุรีมืดตึ๊บ
มีร้านทะเลเผา
ไฟเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปย้อนรอย
มีกล้องด้วย
ครามซีนว่าบูน้อยของเราโดนอะไรตรงไหน
บูน้อย บูน้อย
บูน้อยเดี๋ยวเราจะทำแบบเหตุการณ์จำลองด้วยให้บูได้ลองเหมือนเรื่องจริงผ่านจอ
อุ้ยน่ากลัว
โอ้นี่อ่ะให้อาจารย์ชัชชาติหน่อยโอ้โห
โอ้ โหนี่ไงสะพานลอยที่มันพาดเนี่ยที่บอก
มันลอยเต็มสะพานเลยว่ะ
อุ้ยดูดิอ๋อเขาขึงไปอย่างนี้เลยอะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนสะพานแล้วเท่าที่เห็นนี่สว่างมากแต่เดี๋ยวเราจะเอาผู้ประสบเหตุเข้ามาชี้จุดให้เราดูว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นยังไงวันนั้นแล้วมันสว่างเท่านี้เปล่า
ผู้ประสบภัย ไปคุยกลางๆไหม
ไป
แต่ว่าอันนี้สว่างมากๆเลยโอ้ยอะไรอะ
เกิดอะไรวะ อ๋อตะข่าย
อ๋อตะไคร่ <laughs> ตกใจ
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าอันนี้สว่างนะแล้วก็
สว่างสว่างมากสว่างมากขอเชิญผู้ประสบเหตุฮะ
คนเดินเยอะ
คือประมาณ 4-5 ปีที่แล้วตรงเนี้ยไม่มีไฟเลยพี่เผือก
จริงป่ะ
มันจะมีแค่ไฟอันเนี้ยและจำได้ว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย
เนี่ยอันนี้
จะลีลี
อันเนี้ยมันดูทันสมัยแล้วใช่
อ่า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 
และไอ้ติ่งๆอย่างเงี้ยที่เขาปิดอยู่อ่ะ
อ่า
ก็ไม่มี
คือตอนนั้นมันมืดเลยมืดเลยใช่ไหม
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งจำได้เลยว่าปีใหม่เพราะว่าเราไปทำงานเขาดาวมา
อ่า อืม
แล้วเพื่อนมา drop เราตรงนี้
อืม
แล้วบ้านเราต้องไปทางนี้เราก็เลยข้ามถนน
ข้ามนี่
ต้องข้ามสะพานลอย
เออ
แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ตรงไหนใครเจอตรงไหน
ตรงนั้นฮะคือใช่มุมนั้นเลยคือมันจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่กางเกงสแล็กแล้วก็เสื้อเหมือนเสื้อทำงานปกติเลยแล้วก็มีกระเป๋าคอมสะพายอันหนึ่ง
มุมนั้นเหรอ อ๋อแสดงว่าลุคภายนอกดูไม่มีอะไร
ดูเป็นคนออฟฟิศ
ใช่ไม่มีอะไร
ก็ดูมันเหมือนพนักงานออฟฟิศ
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอะใจเพราะตอนนั้นอะมืดมากก็เห็นเขาไกลๆแหละแต่เห็นพอลุกเขาปุ๊บอะเราไม่ได้กลัวไงเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เงียบมันก็ไม่มีใครแต่ว่าเหมือนเขาแบบ
อ่า อ่า
เขาดูคนออฟฟิศ
ยืนอย่างเงี้ยเหมือนจะถ่ายรูป
ยืนยกโทรศัพท์เงี้ยเหรอ
ใช่แล้วพอ
เดี๋ยวลองทำให้ดู ลองทำให้ดู
เหตุการณ์จำลองเหตุการณ์จำลองอะ
เหตุการณ์จำลองเหตุการณ์จำลอง ยืนจริงหัวสะพานใช่ไหมเขายืนอยู่หัวสะพานเขายืนดูอยู่ยืนดู
ใช่แล้วเขาใช้มือขวาถือ
โอ้แม่งละเอียดด้วย
ละเอียดละเอียดมาก
มือขวามือซ้ายอ่ะ
มือซ้ายอ่ะเอากระเป๋าคอมปิด
ขวาปลอมปิดอยู่อย่างงี้
ใช่
แล้วไงแล้วในนี้คือมันอะไร
เขาก็เหมือนทำท่าเหมือนแบบเหมือนจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเขาถ่ายรูปพอเดินมาใกล้ๆอ่ะตาเขาเริ่มเหล่มาแล้วเขาก็เริ่มเปิด กระเป๋าคอมออก แล้วเขาก็สาว
เปิดกระเป๋าก็บอกแล้วก็สาวเลยนะ
ใช่ พอใกล้ๆอ่ะเราเห็นว่าเขาว่าเปิดหนังโป๊
บนสะพานเลยเหรอ
ใช่
พี่ต้องเปิดหนังโป๊ได้ไหมไม่ต้องนะไม่ต้องนะโอเคโอเค
ไม่ต้องเดี๋ยวเหมือนเกิน
พอเดินปุ๊บพอใกล้ปุ๊บพอ
พอเขารู้ว่าเราใกล้ปุ๊บเขาเปิดเลย
ใช่พอเปิดปุ๊บอ่ะเราก็แบบชึ่งชะงักไปนิดนึงอ่ะแล้วก็เดินแบบเดินพยายามชิดฝั่งเนี้ยแล้วก็วิ่งลงเลย
แต่เขาไม่ตามใช่ไหมคะ
แล้วเขาตามไหม
คือไม่ได้หันมองบังเอิญแท็กซี่อ่ะมาพอดีก็เลยโบกแล้วจังหวะที่หันกลับมาคือเขาอ่ะลงมาถึงตรงตีนสะพานตรงเนี้ยทาง
โอ้
เฮ้ยเขาก็ตามดิเขาก็ตามดิ
บันไดอ่ะ
ขนลุก
ใช่คือถ้าแท็กซี่ไม่มาก็แอบผวาอยู่คือเขาชักแล้วก็พยักหน้าแบบเหมือนเรียกอ่ะ
ฮะจริงไหม
มาอะไรอย่างนั้นนะ เกินอ่ะแต่อันเนี้ยถือว่าแบบดูปลอดภัยแล้วไม่เหมือนตอนนั้น
อันนี้สว่างแล้ว
อันนี้สว่าง
ใช่
อันนี้สว่างแล้วอันนี้ถือว่าโชคดีมากที่เขาก็มาทำให้มันปลอดภัยขึ้นนะเขาถือว่าอันนี้จุดที่2ถือว่าโชคดีมากที่มีไฟแล้วแล้วก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราขับตลอดเส้นรัชดาเดี๋ยวลองเล็งๆดูว่ามีสะพานลอยไหนที่มันยังมืดอยู่หรือเปล่า
ไม่เหมือนตอนนั้น แต่จริงๆใครถ้าใครแบบเจออะไรอ่ะเม้นมาแชร์มาเล่าได้
แจ้งได้ แชร์ได้
ส่งไปทัฟฟี่ฟองดูได้
เดี๋ยวที่ที่3เราไปที่ไหนดี
วิภาวดี
วิภาวดี
เป็นถนนเส้นหลักเหมือนกัน
ไป
เดี๋ยวเราไปดูที่ที่3กันต่อวิภาวดีหน้าสโมสรทหารบกคือเมื่อกี้พี่บูลืมเล่าไปเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากวันที่เขาเจออยู่บนสะพานลอยเนี่ยแล้วคือเขาทำงานเขาต้องกลับตรงนี้บ่อยๆหลังจากนั้นมา
อืม อืม
ก็เจออีกแต่เขาไม่อยู่บนสะพานลอยแล้ว
แล้วไปอยู่ไหน
ป้ายรถเมล์
อ๋อแสดงว่าเป็นถิ่นเขาอะ
เหมือนเขาแบบตั้งใจมา
ถิ่นเขาถิ่นเขา
แต่ที่พี่บูโดนหนูว่าบรรยากาศมันเอื้อด้วยแหละปีใหม่เงียบๆคนกลับบ้านร้านปิดอะไรเงี้ย
กรุงเทพเงียบๆอ่ะปีใหม่อ่ะ
ถนนโล่งๆอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆแล้วเราเชื่อบูได้แค่ไหนสมมุติว่าจริงๆบูเล่ากลับหมดเลย
ตัวเองเป็นคน <laughs> ถือมือถือ
ตัวเองเป็นคนอยู่ใช่ใช่
อ๋อเพราะเขารู้แม้กระทั่งมือขวา
ใช่มือขวามือซ้ายรู้ละเอียดมากอ่ะ
<laughs> ก็เป็นไปได้
ทำให้คนทั้งประเทศรับรู้อีกแบบต้องสอบสวนให้ดี
ต้องระวังต้องระวัง
ระวังเขาอ่ะ
ระวังเราเนี่ยแหละโหปั้นเรื่อง
ทำไมเรามันเป็นคนชั่วกันอย่างนี้
<laughs> แต่งเรื่องกันเก่งมาก
เฮ้ยถึงแล้วเหรอนี่ปะใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อุ้ยอันนี้ อย่างมืดฝั่งนู้นน่ะ
ถึงแล้วโอ้โหมืดตึ๊บเลยว่ะ
โหตรงกลางมืดมาก
ร้องเรียนหลายอย่างเลยอะถ่ายฟุตบาทก่อนเลยถ้าไม่มีรถวิ่งก็คือเมืองร้างแบบโลกหลังอโพคาลิปส์อารยธรรมมนุษย์ล่มสลายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อาจารย์ ล่มสลายเลยเหรอ
มึงมาตีสี่รถน้อยๆมึงถ่ายหนังซอมบี้ได้เลยอ่ะเหมือนตรงนี้คือแบบเมืองร้างแล้วอ่ะเดี๋ยวกูจะเดินไปยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เดินตรงแห้งอะ
ตรงนี้แห้งเหรอ
โหทรงโคตรเก่าอ่ะสะพานลอยแบบยังไม่เป็นปูนอ่ะ
เงียบเป็ด
นี่ไอ้เขาเรียก
โคตรเก่าอ่ะแบบเนี้ยเดินแล้วมีเสียงอ่ะ
อะไรเนี่ยเหล็กตาไก่
เออเฮ้ยแล้ว
เหมือน
ไม่มีคนข้ามเลยอ่ะ
บรรยากาศเหมือนล่าท้าผีที่หายเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเขาว่ามีอาถรรพ์อยู่บนสะพานนี้ไป
ฮะ
มึงปูเข้ารายการผีไปเลยกูว่าอย่างเงี้ย
น่ากลัวมาก เฮ้ยเขาก่อสร้างอยู่ปะนี่
โอ้ยเลี้ยวไปมึงทะลุนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะมั่นคงนะมึงสำนักก่อสร้างทางที่1กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมจะดำเนินการก่อสร้างโดยการตอกเสาเข็มตั้งแต่วัน
อุ้ยกลัวกลัว ฮะต้องเสร็จแต่64แล้วไม่เอาวะ
ต้องเสร็จได้2 ปีจนต้องพังใหม่แล้วอะหรือมันพังใหม่วะโอ้โหให้มืดจริงว่ะ นี่คือกลางสะพานไม่ไหวต้องเปิดไฟจริงๆมืด
คือถ้าขึ้นมาแล้วมองสุดทางแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มีไฟสักดวงแต่มีนี่กล้องวงจรปิดซึ่งกูพนันว่า
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ไม่เห็น
พังมันไม่มีทางใช้ได้เลยมึงจริงๆสะพานที่วิภาเนี่ยเป็นสะพานที่ดีเพราะว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะมันขึ้นได้แล้วก็มาข้ามมาอะไรได้แต่ตอนนี้ใช้การอะไรไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราเดินไปลงไปดูทางนู้นได้ไหม
ใช้ได้ ได้ลองดูไหมล่ะ
เหรอเดินไปลงฝั่งนู้นได้ป่ะไป โอ้อันนี้คือบางมิดเลยมึง
แล้วพอมันเป็นพื้นอย่างเงี้ยถ้าเราโดนปล้นจะวิ่งหนีไม่ได้
เนี่ย เรียบร้อยเลยตรงนี้มองไม่เห็นอยู่แล้ว
ลื่นอีก เนี่ยมืด
หยุดนี่คือการปล้นเอามีดแทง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 กระทืบกระทืบกระทืบมองไม่เห็นเลยใช่ดีมากเล่นดีมากไป ก็ที่เราไปดูมาในช่วงระยะทางสั้นๆเนี่ยนะก็หลายจุดนะที่สะพานลอยค่อนข้างที่จะมืดและอันตราย
ที่นี่อันตรายมากเพราะมีทั้งป้ายบังไฟก็ไม่มีทางขึ้นก็ดูขรุขระ
ใช่ ใช่
แล้วก็มีป้ายติดแล้วก็มีแบบเลาะแผ่นเหล็กออกไปแล้วด้วยเป็นรู
คืออันตรายทุกองค์ประกอบ
<laughs> ใช่
ตรงนี้ก็ลื่น
ใช่
ไอ้ตรงนั้นก็รูอันนั้นก็รั่วอันนั้นก็เละเทะไปหมด
ป้ายที่บอกว่าควรจะเสร็จปี64นี่ปี67แล้วอะยังไม่เสร็จเลย
โอ้หนักเลยแล้วนี่คือแค่สะพานเดียวของวิภาวดีนะไม่รู้ว่าตลอดเส้นน่ะมีแบบนี้อยู่อีกกี่สะพานเพราะว่าด้วยความที่ระยะทางมันเดินยาว
หรือว่าถ้าเกิดมันปิดใช้แล้วอ่ะก็คอมเมนต์บอกหน่อยเพราะว่าเราอ่ะ
ไม่เห็นมีใครปิดเลยวะ
ดูบรรยากาศมันไม่ได้มีการปิดใช้หรือกั้นห้ามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มันก็มีข่าวด้วยสะพานเนี้ยที่พี่เบือกบอกอะไม่เกินจริงเลยว่าเหมาะกับการปล้น
เพราะอะไร
เพราะมันมีข่าวโดนปล้น
มีข่าวปล้นฮะ นั่นไงมีอยู่แล้วมึงมัน
โดยใช้ขวาน
เหรอ
แล้วโดนกันเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันใครที่จะใช้สะพานลอยแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงหน่อยอะแต่ก็โอเควันนี้ก็ถือว่ามาสร้างความ ตระหนักรู้
เมื่อกี้เห็นปอยผมตัวเองตกใจ
มึงไปทำรายการท้าผีเถอะไป คนอะไรผวาปล่อยผมตัวเองวะรวบสิรวบไว้รวบไว้รวบไว้เนี่ยทำเป็นจุกไว้อย่างเงี้ยรวบไว้แล้วรวบไปรวบปิดไปมันจะได้ไม่ผวาอ่ะก็ถ้าอยากให้เราไป
ได้
survey ที่ไหนหรือติดต่อไปรายการทุกชาวบ้านแล้วเขายังไม่ได้ตอบมาก็เอาเราไปก่อนก็ได้หลังๆกูว่าไม่ต่างแล้วตอนเนี้ย
ช่วงแนะแชะนี้
ช่วงนะแชะนี้ นะก็จะพยายาม survey สำรวจต่อไปเรื่อยๆว่ากรุงเทพและปริมณฑลของเรายังมีจุดไหนที่อยากจะร้องเรียนกันอีกวันนี้ก็
ใครมีสะพานลอยไหนน่ากลัวน่ากลัวที่เคยแบบเจอประสบพบเจอเหตุการณ์อะไรมาก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วปัจจุบันมันปรับปรุงหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เขายังต้องใช้ก็จะได้ระมัดระวังเดี๋ยวเราเองก็จะได้ไป
เอามือ
survey ดูให้ว่ามันน่ากลัวจริงหรือเปล่าวันนี้ก็ลาไปแล้ว
เอามือออกได้ยัง
ก็แล้วแต่ก็เลิกกลัวหรือยัง ถามอีกเอามือออกได้ยัง เสียนะวะ มึงนี่มันขี้กลัวจริงๆนะเนี่ย
MS Money Speed สินเชื่อวงเงินด่วนถูกกฎหมาย ปลดล็อกวงเงินเต็มด้วยสินเชื่อ MS Money Speed